สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ คุยกันเรื่องของการตกแต่งร้านค้าในส่วนของแคมเปญ 11.11 รวมถึงการเปลี่ยนรูปภาพด้วย เปลี่ยนกรอบรูปนะครับ คราวนี้ก่อนจะไปเนี่ยผมย้อนถามทุกคนนิดนึงว่า นะครับ เข้าหรือยัง ได้เข้าไหม ได้เข้าบ้างไหมเช่นสักรายการ2รายการก็ยังดี ไม่ได้แบบว่าอุ๊ยต้องแบบโหเข้าทางร้าน เพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้าทางร้าน แต่ว่าผมอะมีจอยเรื่องของ1คูปองผมเข้า Lazada Bonus ผมเข้านะครับ แล้วก็ผมมีจัดส่งฟรี อันนี้เข้าอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการยิงโฆษณาด้วย แล้วก็พวกตัวแคมเปญก็จะเป็นสินค้าที่เคยมียอดขายก็เข้า แล้วก็ตัวเป็นสินค้าที่สินค้าใหม่ก็เข้าเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่7วันนี้เนี่ยเรียกวัน teasing วัน teasing ก็คือวันที่ทาง Lazada แจกคูปอง โอ้โหผมลืมเลยเนี่ย จริงๆต้องเก็บตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับ วันนี้ผมอัดเราคุยกันเนี่ยวันที่7นะครับ7เดือน11จริงๆ 10 โมงเช้าเนี่ยต้องเก็บคูปองนะ <laughs> แต่ว่าเราไม่ได้เก็บ คือผมก็ลืมเนาะ เพราะว่าผม11 11 ผมก็กะจะชอบเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรทุก 10 โมงต้องเก็บคูปอง เพราะฉะนั้นลูกค้าจะรู้ว่าทุก 10 โมงจะต้องเก็บคูปองนะครับ แล้วบางทีลูกค้าเนี่ยเขาจะเข้ามาทำอะไรครับ ดูร้านค้าเลือกสินค้าไว้ อันนี้แหละค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าถ้าลูกค้าเก็บใส่ตะกร้าไว้แสดงว่าเขาชอบ ให้ทุกคนไปที่วิเคราะห์ธุรกิจ แล้วไปเลือกดูเลยครับว่าวิเคราะห์ธุรกิจของเราเนี่ยสินค้าตัวไหนลูกค้าใส่ตะกร้าไว้เยอะ นี่แหละเขาอาจจะรอคูปอง อาจจะรอเรื่องของบางอย่างอ่ะเช่นแบบส่วนลดอะไรบางอย่างแล้วเดี๋ยว 11 11เขาอาจจะซื้อ ซึ่งมันมีความเป็นไปได้มากถึง 5-60% ที่ลูกค้าเก็บใส่ตะกร้าไว้แล้ววันแคมเปญเนี่ยเขาซื้อ นะครับอ่ะนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวไปเข้าเรื่องกันเลยละกัน ผมขออนุญาตพาไปที่สไลด์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไป เวิร์กช็อปกันนะครับ ตัว 11 11 นะครับ Biggest One Day Sale นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวภาพที่ทาง Lazada นะครับเขาทำตัวอย่างมาให้ ใครยังไม่ได้ ก็เดี๋ยวเข้าไปที่เพจผมก็ได้นะครับ หรือว่าเข้ามาที่ทักส่วนตัวนะครับ Line ก็ได้นะครับ Line @friendlazada ก็เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้นะครับ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมเบื้องต้นในการออกแบบร้านค้านะครับ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะ แต่อยากให้มีนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของภาพ store header ไอ้พวกนี้มันจะมีอยู่แล้ว ก็คือเวลาเราแต่งร้านค้าเนี่ย จะมีภาพพวกนี้ที่เราต้องทำ ถ้าใครไม่เคยทำต้องทำนะครับ ร้านค้าใหม่ๆ ก็จะมีโลโก้ มี store header store header ก็คือภาพที่อยู่ด้านบนสุดของร้านค้าเรามี 2 ขนาด นะครับภาพแบนเนอร์ต่างๆนะครับก็มีหลายขนาดมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบนเนอร์ขนาดไซส์ 1,200 คูณ 300 1,200 คูณ 50นะครับหรือ 2,500 นะครับคูณ300แบบนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นภาพแบนเนอร์ประเภทต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้องเตรียมไปด้วยหมายความว่าเราควรจะต้องมีภาพแบนเนอร์แนะนำสินค้าใช่ไหมถูกต้องคุณต้องมีนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีตัวอย่างว่ามันจะวางประมาณไหนนะครับต่อไปก็จะเป็นแบนเนอร์แบบเซตต่างๆนะครับเวลาเราตกแต่งร้านค้าเนี่ย ระบบเขาจะมีให้เราเห็นว่ามีแบนเนอร์แบบ3ภาพ4ภาพ5ภาพก็คือเอาภาพมาวางเอาภาพแต่ละภาพอะครับมาวางอยู่ใน pattern ที่เขากำหนด นะครับก็มีขนาดต่างๆนะครับเอาไปแต่งร้านค้ากันนะครับคราวนี้นะครับมาดูกันอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างภาพโลโก้นะครับซึ่งควรจะทำซึ่งผมมีการสอนไปแล้วนะครับเคยสอนไปแล้วในการใช้ canva.com นะครับในการออกแบบภาพแบนเนอร์ลองไปดูนะครับไม่ได้ยากมากนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ ยังไม่เข้าใจไม่ได้ทำก็เดี๋ยวบอกอีกทีนึงเดี๋ยวอาจจะทำอีกสักคลิปหนึ่งหรือไลฟ์หนึ่งนะครับมาให้ดูกันละกันนะครับต่อมาเนี่ยครับอันนี้เรียก store header ซึ่ง store header ตอนนี้เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่นะครับ2ขนาดก็คือในเวอร์ชันมือถือกับเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะครับต้องทำ2ขนาดให้ใกล้เคียงกันนะครับให้ลายคล้ายๆกันแบบนี้นะครับต่อไปอันนี้ก็จะเป็นแบนเนอร์เกี่ยวกับการติดตามร้านค้านะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับว่าเฮ้ยเราต้องทำขึ้นมาเพื่ออะไรให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจว่าทำไมต้องกดติดตามเรามีส่วนลดเรามีของแถมเรามีรางวัลอะไรต่างๆให้นะครับต่อไปก็จะเป็นแบนเนอร์ทั่วไปแล้วนะครับแบนเนอร์ทั่วไปก็จะมีหลายขนาดครับ240 x 333นะครับ นะครับแบบแนวตั้งแนวนอนนะครับ เป็นแบนเนอร์ที่เป็นแบบรูปสินค้าเราเลยก็ได้ก็ใช้ได้เราทำรูปสินค้าสวยๆแบบนี้ออกมาใช้ได้นะครับไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะใช้ได้แล้วรูปต่างๆเหล่านี้นะครับรูปต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็เอาไปใส่ในรูปสินค้าเราด้วยแล้วก็ในหน้าร้านค้าเราก็ได้ด้วยนะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับหรือจะทำแบนเนอร์แบบขนาด A4 ก็ดูโอเคดูสวยดีเพราะว่าเวลาเราวางขนาด A4 อะครับมันไปแสดงผลในเวอร์ชันมือถือมันจะเด่น มันจะชัดเพราะมันจะเต็มจอนะครับเราอาจจะทำเป็นแบนเนอร์ที่บอกไปเลยว่าเรามีส่วนลดอะไรบ้างนะครับแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของร้านค้าผมจะเห็นได้ว่าผมทำแบนเนอร์หลากหลายขนาดมากเอาไปใช้งานได้หลายแบบคือเวลาเราดีไซน์อะครับเราดีไซน์คือจริงๆผมเองอะผมก็ดีไซน์ของผมเองแล้วก็มีเนาะมีทีมงานทำแล้วนอกจากนั้นผมก็มีหลายๆท่านเพื่อนๆนะครับบริษัทหลายๆที่เขาก็มาให้ช่วยทำผมก็รับทำให้เป็นบางเคสที่เราคุยกันแล้วรู้เรื่องอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้รับแบบเป็นกิจลักษณะบ่อยนะแต่คือรับอยู่บ้างนะครับก็คือเนี่ยเราก็จะออกแบบแบบนี้ครับแล้วก็ทำมาเลยครับ20 บาท20 ขนาดแล้วก็เอาไปใช้ในการโปรโมทผ่าน partner เอาไปใช้ในการตกแต่งร้านนะครับเอาไปใช้ในการตกแต่งแบนเนอร์หน้าละเอียดสินค้าพวกนี้มันเอาไปใช้ได้หลากหลายมากเวลาเราทำทีนึงอะแล้วมันใช้ได้ยาวๆแค่ออกแบบให้มันครบนะครับตั้งแต่แรกนะครับนี่ก็จะเป็นแบนเนอร์ นะครับที่บ่งบอกถึงโปรต่างๆนะครับแล้วก็จะมีแบนเนอร์อื่นๆนะครับที่เราใส่ลงไปเช่นแบนเนอร์ในการให้ลูกค้าเข้ามาคลิกอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่ออกแบบได้นะครับคราวนี้เวลาเราตกแต่งร้านค้านะครับผมพูดช้าๆนะเมื่อกี้อาจจะพูดเร็วไปการตกแต่งร้านค้าถ้ามีการใส่ภาพแบนเนอร์จะต้องใส่ลิงก์ปลายทางในร้านค้าของเราลงไปด้วยนะครับลิงก์ปลายทางหมายความว่าอะไรคือลิงก์ที่ไปสินค้ารายการใดรายการหนึ่งไปที่หมวดหมู่สินค้าตัวใดตัวหนึ่งไปที่กลุ่มสินค้า category ใด category หนึ่งไปที่คูปองส่วนลดของเรานะครับแต่ถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะพาไปไหนให้เลือกที่อื่นๆนะครับอื่นๆคืออะไรครับอื่นๆก็คือจะกลับมาหน้าเดิมมาหน้าหลักหน้าเดิมนะครับอันนี้คือหน้าอื่นๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับว่าเราต้องมีเตรียมแบนเนอร์อะไรบ้างนะครับคราวนี้ต่อไปนะครับต่อไปภาพนี้นะครับ หลังจากที่เราเตรียมเรื่องของภาพแบนเนอร์แล้วเนี่ยผมอยากให้เตรียมเรื่องของกรอบด้วยตอนนี้ Lazada เขามีการ ให้ กรอบภาพฟรี ทุกๆแคมเปญใหญ่ๆถ้าใครไม่ได้เวลาไม่มีเนี่ยไม่เป็นไรทักมาหาผมส่วนตัวนะครับในเพจใน LINE ได้หมดเลยเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้เพราะผมก็จะขอจากทาง Lazada มาแจกเหมือนกันนะครับคราวนี้ เวลาแคมเปญใหญ่อะครับผมอยากให้เปลี่ยนกรอบ นะครับแต่มันยากมากใช่ไหมเวลาเปลี่ยนกรอบอะมันต้องแบบนั่งทำทีละภาพ คราวนี้เนี่ยผมก็มีตัวช่วยดีๆครับชื่อนะครับเว็บไซต์ชื่อว่า syncd2.com เป็นระบบจัดการร้านค้าออนไลน์หลังบ้าน Marketplace นะครับก็ สามารถที่จะเอากรอบ Lazada ที่เขาแจกมาไปเปลี่ยนนะครับหรือเราดีไซน์ขึ้นมาเองก็ได้นะคือแบบเราดีไซน์ขึ้นมาเองให้มันได้ตามขนาดที่เราต้องการอ่ะแล้วเราเอาไปแปะในรูปสินค้าเราทุกรูปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าวิธีการทำเขาทำยังไงในเว็บไซต์นี้นะครับ อันนี้นะครับก็ให้เข้าสู่ระบบ Lazada นะครับแล้วก็อัปโหลดไฟล์ออกมานะครับเป็นไฟล์ Excel ซึ่งมี 10 มี100 มีพันได้หมดเลย นะครับเสร็จแล้วก็ให้เราสมัครเว็บ Syncd ก่อนนะครับสมัครก็เชื่อมร้านค้าซึ่งตัวเว็บเนี่ยนะครับก็จะมีฟังก์ชัน Lazada Frame แล้วเราก็เลือกร้านของเรา นะครับแล้วก็อัปโหลดไฟล์ Excel ที่เราดาวน์โหลดจาก Lazada มานะครับแล้วก็อัปโหลดกรอบ นะครับ พออัปโหลดกรอบเสร็จปั๊บ เนี่ยครับแป๊บเดียวครับทางร้านไม่เกิน1นาทีก็จะเปลี่ยนกรอบให้นะครับแต่บอกนิดนึงว่ากรอบของ Lazada รู้สึกว่ามันจะไม่พอดีกับภาพสินค้าเราเราอาจจะต้องดีไซน์กรอบที่มันพอดีเองเอามาใส่เองก็ได้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะว่ากรอบ Lazada มันจะไม่พอดีกันนะครับคราวนี้ต่อไปก็จะเป็นวิธีการ เปลี่ยนกรอบรูปกลับเหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปที่เปลี่ยนกรอบแล้วเห็นไหมอย่างนี้เมื่อตอน 99 ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ ก็ใช้กรอบ 99 ของ Lazada นะครับ ต่อไปก็เปลี่ยนกลับเหมือนเดิมนะครับ นะครับก็จะเปลี่ยนกลับเหมือนเดิมซึ่งถ้าร้านค้าของเราเนี่ยมีสินค้าเยอะอาจจะใช้เวลานิดนึงแล้วก็บอกนิดนึงอาจมีโอกาส error เหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่ารูปมันเยอะมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ1นาทีนะครับเห็นไหม1นาทีจริงๆก็เปลี่ยนกรอบเสร็จแล้วนะครับทางร้านค้าเลยนะครับ นะครับคราวนี้กรอบสินค้า 11 11 เนี่ยปีนี้จะเป็นธีมสีม่วง นะครับปีนี้จะออกสีม่วงปีที่แล้วจะออกแนวสีชมพูมากกว่าปีนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับม่วงน้ำเงินนะครับใครยังไม่ได้ทักมาหาผมส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยว ช่วงท้ายให้ช่องทางการติดต่อไปนะครับก็จะมีกรอบหลายแบบครับ Pre-sale Lazada Bonus Last More นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนอันนี้เนี่ยเป็น ของปีที่แล้วที่ผมเก็บไว้อันนี้ก็ไม่ได้เขาไม่ได้แจกนะแต่ผมมีถ้าใครอยากได้แบบนี้ครับก็ทักมาส่วนตัวเหมือนกันนะครับที่ Line @friendlazada นะครับก็เดี๋ยวจะส่งให้นะครับก็จะมีเป็นแบบนี้ครับเป็นแบนเนอร์ไป แปะหน้าร้านนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับคราวนี้ต่อไปนะครับต่อไปครับก็ให้มาที่การตกแต่งร้านค้าเลยก็แล้วกันนะครับการตกแต่งร้านค้าแคมเปญ 11 11 นะครับก็ให้มาที่จัดการร้านค้านะครับแล้วก็เลือกตกแต่งร้านค้านะครับหลังจากที่เราเลือกตกแต่งร้านค้าแล้วนะครับให้ไปที่ตรงนี้ครับ เพจปรับแต่งอ๋อโอเคโทษที ถ้ากรณีนะครับลืมไปร้านนี้ผมไม่ได้เข้า 11 11 ถ้ากรณีนะครับร้านค้าของเรานะครับร้านค้าของเรา ไม่ได้เข้าร่วมแคมเปญ 11 11 จะไม่มีหน้าแต่งร้านค้าขึ้นให้นะครับเพราะฉะนั้นต้องกลับไปที่ หน้าแต่งร้านร้านที่มีแคมเปญ 11 11 ให้นะครับนี่อันนี้ร้านนี้ของผม นะครับก็ให้มาที่ตรงนี้ครับจัดการร้านค้าแล้วก็ตกแต่งร้าน นะครับหลังจากนั้นนี่ครับจะมีคำว่าแคมเปญขึ้นมาครับเมื่อสักครู่เนี่ยจะไม่มีเพราะว่าร้านเมื่อสักครู่นี้ผมไม่ได้มีการเข้าร่วมแคมเปญ นะครับร้านนี้เข้าร่วมแคมเปญก็กดไปที่แคมเปญครับพอกดไปที่แคมเปญนะครับเขาก็จะมีนี่เลยครับหน้าโฮมเพจที่ใช้งานปัจจุบันคือการตกแต่งร้านค้าในช่วงแคมเปญเนี่ยมันจะมีเวอร์ชันเดียวและเขาก็จะขึ้นให้เราแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะครับก็กดที่แก้ไขได้เลยนะครับ พอกดที่แก้ไขเสร็จครับ ระบบก็จะพามานี่เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยตกแต่งร้านค้านะครับสำหรับใครที่ไม่เคยตกแต่งร้านค้านะครับ เข้ามาเนี่ยจะงงนิดนึง ผมให้สูตรแบบนี้ไว้นะครับ ให้สูตรแบบนี้ไว้นะ นั่นก็คือให้ดูจากภาพตรงกลางก่อนกรอบตรงกลางก่อนครับ ทั้งหมดเลยทำตรงกลางให้เสร็จครับทำตรงกลางให้เสร็จคืออะไรครับ เอาเมาส์วางครับ มันจะเป็นกรอบ เห็นไหมแล้วก็มันแสดงตัวสีน้ำเงินคือเรากำลังทำงานกับกรอบนี้อยู่ ซึ่งเราจะข้อมูลที่เราจะใส่ทางฝั่งซ้าย นะครับ ให้กดทีละกรอบทำทีละช่องใส่ทีละภาพแล้วบันทึก ให้ทำแค่นี้ก่อนเลยครับ ยังไม่ต้องสนใจฝั่งขวาสำหรับมือใหม่นะครับ เดี๋ยวใครแต่งร้านคล่องๆเนี่ยผมไม่ห่วงนะครับ ทางฝั่งขวาเนี่ยก็คือเราจะเรียกว่าโมดูลก็คือกรอบต่างๆนี่แหละ ที่เราจะเอาเข้ามาใส่เพิ่ม แต่เราอะใจเย็นๆยังไม่ต้องใช้ก็ได้ ก็คือเราเอาตรงกลางให้เรียบร้อยก่อนนะครับคราวนี้มาดูกันนะครับ ตรงกลางด้านบนนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้คือเราออกแบบในเวอร์ชันมือถือจำไว้นะครับ ต้องออกแบบในเวอร์ชันมือถือก่อนเท่านั้น เพราะลูกค้าจะเข้าดูมือถือมากกว่าคอมพิวเตอร์มากกว่า 80% นะครับแล้วก็เราสามารถ Copy ข้อมูลจากทางมือถือไปคอมพิวเตอร์ได้หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว แต่อาจจะไม่ได้จะ Copy หรือว่าคัดลอกได้ทั้งหมดนะ จะได้แค่ บางกรอบเท่านั้นเองที่มันสามารถเชื่อมกันได้นะครับอันนี้คือเบื้องต้นนะครับ ต่อมาครับมาดูครับทีละกรอบ กรอบบนสุดเรียกว่า Store Header หรือ Header ร้านค้า ซึ่งผมมี Header ของตัวเองอยู่แล้ว เห็นไหมครับ มี Header ของตัวเองอยู่แล้วนี่นะครับ เราก็ไม่เปลี่ยนหรือจะเปลี่ยนก็ได้ ถ้าเปลี่ยนก็กดอัปโหลดใหม่ นะครับ ซึ่งการทำ Store Header เนี่ย เราทำใน การแต่งร้านปกติเนี่ยแค่ครั้งเดียวมันก็จะเซฟไปทุกเวอร์ชัน นะครับ แล้วก็กดบันทึก ต่อมาครับคำว่าผลิตภัณฑ์นะครับดูตัวผลิตภัณฑ์ครับ ผลิตภัณฑ์ให้ทำอะไรครับปุ๊บ ถ้าแบบนี้ถ้าขึ้นซ้ายมือไม่มีให้ใส่นะครับ เป็นกรอบเฉยๆ คือ เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ระบบจะขึ้นอัตโนมัติ ก็ไม่ต้องสนใจข้ามไป นะครับ ต่อไปก็จะเป็นแบนเนอร์แบบเดี่ยว ไปใส่แบนเนอร์กันนะครับ แบนเนอร์แบบเดี่ยวของผมนะครับ ผมก็จะไปอัปโหลดนะครับแบนเนอร์ขึ้นมา1ภาพนะครับ ผมก็จะอัปโหลดแบนเนอร์ ขึ้นมา1ภาพสักครู่นะฮะ เลือกแบนเนอร์แป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ นี่ครับ ผมก็ใส่แบนเนอร์ของผมขึ้นมา แล้วกด crop ยืนยันนะครับ แล้วก็กดยืนยันนี่ครับ มาแล้วเห็นไหมคราวนี้อย่างที่ผมบอกครับ ทุกๆแบนเนอร์จะต้องมีลิงก์ปลายทางนะครับ ก็กดคำว่าตั้งค่าลิงก์ได้เลย กด 1 ครั้งนะครับ ระบบเขาจะถามเราว่าจะพาเราไป นะครับให้เราเนี่ยพาไปที่ไหน ก็จะมีเพจที่ถูกปรับแต่งเอง อันนี้จะยากนิดนึง ผมยังไม่สอนนะครับ ไว้สอนตั้งหากอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะมีเพจรายละเอียดสินค้า ก็คือไปที่สินค้ารายการใดรายการหนึ่ง ไปที่กรองสินค้านะครับ คือเลือกสินค้าเป็นกลุ่ม ไปที่คูปองส่วนลดของร้านตัวไหนก็ได้ที่เรามีนะครับ ไปที่อื่นๆก็คือกลับมาหน้าแรกนะครับ ไปที่ Flexi Combo ไหม ไปที่ Share Voucher ไหมนะครับ ถ้าถามผมก็อยู่ที่ว่าเราใส่แบนเนอร์อะไรเราลงไป อย่างผมเนี่ยผมบอกว่าสั่งซื้อนะครับ เป็นแบนเนอร์เขียนว่าผลิตภัณฑ์นะครับ สั่งซื้อผ่าน Lazada ทุก500นะครับ ลดสูงสุด 20 อย่าเริ่มต้น 500 บาท ลดสูงสุด 20% เพราะฉะนั้นผมอาจจะพาไปที่คูปองส่วนลดก็ได้นะครับ เห็นไหมก็ไปที่คูปองส่วนลดร้านค้านะครับ หรือจะเป็นคูปอง 11 11 ก็ได้ ถ้าให้แนะนำนะ ช่วง 11 11 ก็ไปที่คูปอง 11 11 ของร้านค้าเราเลยนะครับ ผมก็นี่เลยนะครับ ลด 111 บาท นี่เลยครับ ไปที่คูปองเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาจะถามว่าแสดงชื่อโมดูลไหมนะครับ ก็จะแสดงก็ต้องพิมพ์ว่าโมดูลนี้ชื่ออะไร ผมแนะนำว่าไม่ต้องก็ได้กดซ่อนไปเลย แล้วกดบันทึก เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ต่อมาตรงนี้ครับ คูปองนะครับ ระบบเขาจะถามว่าจะเลือกให้อัตโนมัติหรือตั้งค่าเอง ผมแนะนำว่าเลือกในเฉพาะ 11 11 นะ ให้เลือกอัตโนมัติไป เพราะว่าอะไรครับ คูปองที่เราสร้างสำหรับแคมเปญ 11 11 อ่ะ มันยังไม่ขึ้น มันยังไม่สามารถเลือกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกแบบอัตโนมัติอ่ะ เดี๋ยววันที่ 11 11 อ่ะ ระบบจะเอาคูปองของวันนั้นที่เราเซตไว้ครับ ขึ้นมาอัตโนมัติ นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Share Voucher นะครับShare Voucher ก็อันนี้ถ้าเกิดใครไม่เป็นให้กดลบไปเลยครับ ข้ามไปได้เลย มันจะเป็นการสร้างคูปองแบบให้ลูกค้าแชร์คูปองเดิมออกไปอ่ะ แต่ส่วนตัวเอาพูดตรงๆว่าผมมองว่าไม่ work นะครับ เลยขออนุญาตไม่สอนตัวนี้นะครับ แล้วก็ navigation ก็อยู่ที่เราเลยครับว่านะครับ ใส่ชื่ออะไรแท็บ1แท็บ2แท็บ3ครับ นะครับ เท่านั้นเองนะครับว่าเวลาลูกค้ากดนะครับ กดที่แท็บเนี่ย ระบบก็จะพาไปแท็บนั้นๆ เราก็แค่ใส่ว่านะครับเป็น แท็บที่ 1 2 3 4เนี่ยพาไปไหน นะครับ ต่อไปหน้า flash sale flash sale ก็คือเป็น flash sale ร้านค้า ถ้าวันนั้นเรามี flash sale ร้านค้า เราก็อัปโหลด background รูปลงไปนะครับ ไม่ใช่ flash sale Lazada นะ เป็น flash sale ร้านค้านะครับ ต่อมาครับ เลื่อนลงมาครับนี่เป็น Pre-sale เรามีไหม Pre-sale ถ้าเราไม่มีก็กดลบไปได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Flexi Combo ก็คือเรามีการทำ Flexi Combo ของร้านค้าไหม ถ้าไม่มีก็ไปสร้าง หรือถ้าจะไม่สร้างไม่มีโปรโมชั่นนี้เลยก็ลบ แต่ผมแนะนำว่าควรจะต้องมีบ้าง Flexi Combo Homepage นะครับ ซึ่งอย่างของผมเนี่ยนะครับ ก็เลือก auto ไว้ก่อน เดี๋ยวให้วันที่ 11 เดือน 11อะระบบ โชว์อัตโนมัติเอง นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น Top Selling ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ครับ Top Selling คือสินค้าขายดีของร้านค้าเรานะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเลือกจากสินค้าทั้งหมดในร้าน หรือเลือกตามหมวดหมู่ก็ได้ นะครับ หรือนะครับเราจะเลือกนะครับแบบ กรองราคาก็ได้ แต่ผมก็คือเอาง่ายสุดนะทุกคนให้เลือกเป็นสินค้าทั้งหมดในร้าน แล้วให้ระบบอะ โชว์สินค้าที่ขายดีที่สุดมาไว้ตรงนี้แทน นะครับต่อไปก็แจ้งเตือนโปรโมชั่น อันนี้แก้ไขไม่ได้ก็ข้ามไปนะครับ แคมเปญผลิตภัณฑ์มาดูครับ เราต้องการอะไรครับ เราต้องการเลือกสินค้าครับ เขาให้เราเลือกได้นะครับ ตรงนี้ทั้งหมด 20 รายการ อยู่ที่เราเลยครับ เราจะเลือกอะไรไปวางตรงนั้นนะครับอย่างผมสมมติว่าผมเลือกอัตโนมัติเลยก็กดทีเดียวเลยครับ นะครับ นี่ นะครับปุ๊บ นี่ครับ ก็จะเป็นสินค้านะครับที่ถูกคัดเลือกมาวางตรงนี้ แคมเปญผลิตภัณฑ์โชว์หน้าร้าน นะครับ ต่อไปจะมีสุดท้ายครับ จะมีคำว่าสินค้าเพื่อคุณโดยเฉพาะ หลายๆคนจะขึ้นตรงนี้ว่า just for you ตัว just for you คือสินค้าที่ลูกค้าจะเห็นโดยระบบจะมีการป้อนเสริมให้ แต่ละคนจะเห็นไม่เหมือนกัน เห็นตามประสบการณ์การซื้อหรือสินค้าที่ดีที่สุดของร้านค้าเรานะครับ ซึ่งตัว just for you เนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขหรือเลือกอะไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลือกมาปะถ้ากดตรงนี้ปุ๊บก็ไม่เป็นไรครับ ก็กด นะครับ บันทึก ถ้าบันทึกครบแล้วนะครับ ให้เรากดนี่เลยครับ แสดงค่าปุ๊บหนึ่งครั้ง การกดแสดงค่านะครับ เป็นการยืนยันว่าเราแต่งร้านเสร็จแล้ว แค่นี้ครับ ง่ายมาก แค่นี้คือแต่งร้านเสร็จแล้วนะครับ เฉพาะแคมเปญ แต่ว่าเป็นการแต่งแบบเบื้องต้นนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือทำยังไงครับ ใส่ทีละกรอบ นะครับ กดทีละกรอบใส่ทีละภาพ บันทึกทีละช่อง นะครับลองขัดเข้าไปดูนะครับ ที่แคมเปญแล้วก็แก้ไข เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วนี่คือเราแต่งร้านเสร็จแล้วนะ คือที่ผมบอกเอาเฉพาะกรอบกลางก่อนนะครับ แต่คราวนี้นี่คือการออกแบบร้านในเวอร์ชันมือถือ เราจะต้อง sync บางอย่างบางภาพบางกรอบไปในเวอร์ชัน เว็บไซต์ก็คือหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วย ก็ให้กดที่คำว่า sync ครับ sync ตรงนี้ครับปุ๊บหนึ่งครั้ง นะครับพอกด sync ไปปั๊บในส่วนของ นะครับ PC นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ PC ทางนี้ปั๊บนี่ ก็จะเป็นภาพที่ผมใส่ไว้เห็นไหมครับเนี่ยครับ นี่คือ PC ครับ PC ก็จะได้ประมาณนี้ครับมีแบนเนอร์มีสินค้าแนะนำนะครับมีคูปองแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์นะครับที่เราโปรโมทอยู่ในช่วง 11.11 นะครับอันนี้ก็จะเป็น PC นะครับคราวนี้ต่อมาครับ ถ้าขี้เกียจหรือคิดว่าไม่คล่องเอาเท่านี้ได้ไหมก็พอได้ เอาแค่พอได้นะแต่ก็ไม่ได้แบบว่ามันสวยเลิศหรูอลังการไม่ใช่ นะครับก็พอได้นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ